วันนี้ก็มาสอนคลิปเกี่ยวกับการเติมเงินตู้บุญเติมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กดที่หน้าจอตู้นะครับ
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
จากนั้นนะครับให้ท่านกดที่เติมเงินมือถือตัวนี้นะครับ
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
จากนั้นนะครับให้ทำการกดหมายเลขมือถือนะครับ
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งหากถูกต้องกดยืนยัน
เมื่อกดเสร็จนะครับให้กด ยืนยันนะครับ ถ้าไม่ได้ไม่ถูกนะครับ กดยกเลิกหรือแก้ไขนะครับผมกดยืนยันนะครับ
ท่านต้องการเติมเงินในเครือข่ายดีแทคกรุณาใส่เลขบัญชีที่ต้องการ
จากนั้นเครื่องจะบอกว่านะครับ ต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะฮะ ตัวอย่างผมจะเติมเงิน100 บาทนะครับ กดที่100นะครับ
กรุณาใส่เงินตามจำนวน
เครื่องจะบอกให้ใส่เงินนะครับ นี่นะฮะเงิน100นะครับ ให้ใส่เงินไป เงินใหม่เท่านั้นนะครับ เงินเก่าไม่สามารถใช้งานได้นะครับ
ระบบกำลังทำรายการกรุณารอสักครู่ค่ะ
โอเคครับ ก็ได้เงินตามจำนวนที่เราต้องการนะครับผม โอเคขอบคุณครับ